Seconds s Remaining แค o ิชฟอ e ์ม i n ์ไอระวังมั้เลยเหรอมึงจำพี่เอ็มได้ไหม Your turn pick. เอ็มไหนวะโอ้โหฮีโรเฮียมากไอถัดกูกดตัวเปิดมากูก็ตัวนี้เฮียแบทตกสกายแฟนชาวนามาก็โดนแบทไงเพื่อนกำลังคิดอยู่นี่ Your turn pick. เล่นไม่ผ่านชัวร์มึงนี่เห็นกูเล่นมาเก่งหน่อยคือเยดแม่จะให้กูเล่นให้ดูอย่างเดียวเลยอ่ะมันมีตัวเซฟแ่บวะ โอ้โหฮีโร่เอาฝั่งซ้ายแล้วกันนะจะได้แฟร์แฟเห็นกันทั้งคู่เดี๋ยวโกงเกินมึงพลาดโดนเบีนแน่ไอ้น,นี่เหรอไอ้นี่เหรอผู้หญิงเหรอพลาดหนึ่งทีคือด่ากูเป็นขี้ปะเนี่ยโอเคมีแสงที่พื้นใด้ปะฮัลโหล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 โหล <c oughs> ฝั่งซ้ายทำอะไรถ้าฆ่าได้ก็จะได้เลือดโอ้ <c oughs> โหล <c oughs> แล้วมึงไม่ให้กูเดินไปก่อน ต้องถามเจ๊เอกคนนี้

ไม่ไหวว่ะเฮียโดนนูนเตอร์ยังไงก็โดนไม่โดนฮีโร่ก็โดนเล่ม Make a pleasure. A <laughs> oh, I can do that, that one. That's the Rack Dogs. I'm under attack. <laughs> to war. Force march. <laughs> All in stride. I'm under attack! My plate's been down! แม่สกิลแก่งจุกจิกหมอยสัตว์ Regrettably, your middle tower is under attack. game ní ai, đi mình tôi regrettably your middle tower is under attack i hate to inform you that your top tower is under attack perfect of course <laughs> bottom tower is under attack your top tower is under attack force march no reflection on you you understand i hate to inform you that your top tower is under attack แกอุตลวงโบ้ไปดิพี่เต้ยไปดูอินิมาก,กับตันรึออยังครับยังเลยครับ

the tower has safe. fallen. <laughs> Dark <worm take> <laughs> Oh dear, your top Tower. Tá, mulher bota. าเลือดอกโกงแบบแบกๆแต่ก oh, <t ations> ็ไม <t adoles cence> ่ไหวดิไปโดนกดนี่เฮ <t resurrected> ียแม่งบิงกูถามวิถามวิอยู่นั่นน่ะเอมเบอร์มันมีเมตทัลเยอร์ไง ว่าตายหมดเจ๊แม่เด่นไม่อยู่ในจุดที่ควรจะอยู่ยดแม่ <c oughs> <c oughs> your top tower is under attack no reflection on you you understand your top tower is under attack no reflection on you said. dire's structures are fortified oh dear your top tower has fallen your top tower is under attack อะไรหน้าใส่เฮียแม็กนัทไปแม็นัทไม่ตาย เด้ยครับขออนุญ,ญาตสักครู่พี่ทอยฝากผมให้มาบอกน้องๆที่อายุ20 21ปีที่กำลังจะต้องเกณฑ์ทหารหากใครอยากรอดทหารให้ทักหาพี่ทอยพี่ทอยมีพระดีจะให้บูชาองค์ละ2 0 0พพี่ทอยฟ้าดีพี่ทอยก็ไปเป็นทหารไม่ใช่เหรอโอ้โหเห็นของแม่งแล้วสัดแม่งไม่ได้มีบิงด้วยซ้ำอ่ะ mm hmm. mm hmm. ลิฟลิฟมันเดินไปไหนของ Your middle tower is under attack. With divine grace, regrettably, your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Let's hope that's the worst of it. Men, don't let go Your middle barracks are under attack. I have received such tidings. มินเราไม่ได้ไปรูบิธเกมแม่งจะไม่ยากที่อะไรขนาดนี้เลยนะว้ย โซโลคิ้ว so last the what enemy's middle tower has fallen เต้ยแบกมากเฮียอะไรกูตายไว้แต่ตอนแรกแต่ดีนะ่กูทิ้งอานเลน่าไว้วันนี้ผมชวนรุ่นน้อง3ามคนเล่นเคาน์เตอร์มีชื่อเล็กป่านปูเล่นกับอยู่พักหนึ่งแล้วไอ้เล็กมันแกล้งผมมันยิงผมตายผมเบยถามมันว่าเล็กยิงพี่ทำไม The enemy's middle tower has fallen. It's hard to see that as anything but advantageous. Move out. All in stride. The enemy's middle it's The nice. enemy's has middle barracks has fallen. Someone's worst fears not confirmed. Excuse me, Find but your me. tower Find is under attack. Your bottom tower is under attack. It's in. Doesn't even destroy it. ลอยยังไม่ตายยิบจักไม่ตายสั่นยกเดียวยังเบอร์ตายไม่ทำ <oh> เฮ้ย,วย <S 1> <S 1> <S เยวทีจำกากยังมาเพื่อนอยนี้อ่ะ <laughs> ไอ้เยลูกเย็ดแม่ยกขาดยกแม่งแค่อย่างเดียวอะไอ้ดูมีบายแบ็คมะกูมีดาบรองแล้วนงรีเป็นงรีเดี๋ยวทางนึ่งได้เรียบรอยแล้วนมีบายแบ็กอีกรอบอะยังไงก็ต้องไปวะยังไงวเดี๋วมึงยื้ได้เฮ้ยเลยมีบายมีบาย ไปจาดเพื่อนแต่วมันนีมงาลองไม่มีใบโดมี่เมันได้แบ็คสองตัวนี่ใช่ใช่ใช่ี่บมึงมึงึงกันกันเว็บไปหน่อยได้ปะเว็อยู่ไหนอะยังไม่มาเลยนะ ฟังระวังแม็กทำเตือนใบเอกุสิปเคฟซีืมเคฟสีได้แต่ว่าแม็กนี่ระวังแม็กก็คือไม่ได้เคฟสีได้อยู่ทำไมตะกาดไม่มาวะไม่มน่าฆ่าก<บ>ูได้นะกูจะตั้นแบบว่าให้มันกดแบบกิงวาไม่ได้ทำไม่ได้เฮ้ยมันเอาวีฟูฉีกหายไรเต้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่

ม่ไหลถ่ายจะแพ้อย <íamos> ู่ล้อมร้อยสัตว์จริงไหลายพีจะรู้อ่ะพจะวัเสัตว์เฮียกูจะรู้อ่ะจัตเฮียแบบจังหวะฆ่าคือขาแค่ยกแม่งแค่คนเดียวอ่ะ ทีเดียวอะมันไม่ยกกระถีว่วะไม่รู้ก็คงเมื่อกี้มันแค่ยกก็ตายแล้วไอ้เหี้ยฆ่าเสร็จออกจบไปี้ยโอเคแปลงย้ายดีกว่าเล่นเกมเั่นเยี่ย